ช็อก ไม่คิดว่าศิลปินชื่อดัง นักร้องสาวขวัญใจแฟนๆ อันดับหนึ่ง จะพูดถึงน้องต้นข้าวแบบนี้ พร้อมลั่น อยากลาออก เกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับผมบ่าวโจ้ดีไซน์ วันนี้บ่าวโจ้มีเรื่อง โอ้โห ต้องบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ครับ ที่เราต้องมาพูดถึงตั้งแต่วันที่เธอสร้างความทึ่งจนถึงวินาทีสุดท้ายที่เธอสร้างตำนานครับ หลายคนคงยังจำโมเมนต์ที่เป็นกระแสร้อนในเทปรายการดวลเพลงชิงทุน เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2568 ได้นะครับ วันนั้นมันมีช็อตที่ทำเอาอึ้งกันทั้งสตู เมื่อศิลปินสาวขวัญใจมหาชน ตั๊กแตนชลดา ถึงกับอุทานกลางรายการเลยครับว่า หนูขอลาออกค่ะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่แตนถึงพูดแบบนั้น บ่าวโจ้จะขอย้อนความทรงจำให้ฟังตรงนี้ แบบคำต่อคำเลยนะครับ ในวันนั้นน้องต้นข้าวในฐานะแชมป์ได้ร้องเพลง ดอกหญ้าในป่าปูนของพี่ต่ายอรทัย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่น้องร้องจบครับ พิธีกร พี่แฟรงค์ถาม พี่รุ่งนครพนมครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ เด็กอายุ 13 ปี ร้องได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห คือยิ่งฟังก็แบบรู้สึกเข้าถึงอารมณ์เพลงได้ตลอดเวลาเลย วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวนะครับ ขอบคุณครับผม ครับ แล้วพี่แฟรงก์ก็หันไปหาครูหนึ่งจักรวาลครับ เป็นดอกหญ้าในป่าปูนอีกเวอร์ชันหนึ่ง อ่าฮะ มันขยี้แบบ โอ้โห เอาตายเหมือนกันเนาะ แต่เนี้ยที่ครูชอบมาก ตรงที่หนูเริ่มตบทุกอย่างให้มันเข้ามาคงที่แล้วลูก มันอาจจะมีบางคำที่ตัว 199 คำว่า 9 คำหลัง มันอาจจะไม่ชัดเท่านั้น แต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันของต้นข้าว ดีมากลูก เออ มันเพราะมาก เก็บตรงนี้ไว้นะลูกนะ แล้วพยายามดูตัวต่ำ ซึ่งมันยังตายตัวต่ำอยู่นะลูกนะ โชคดีลูก และมาถึงไฮไลท์ครับ พี่ตั๊กแตนชลดา เสียงตั๊กแตน อ้างอิง หรือบ่าวโจ้อ่านในโทนทึ่ง ไม่ผิดหวังเลยกับต้นข้าวในการร้องเพลงนี้ คือน้องร้องได้ไหลลื่นสุดๆ ไม่มีสะดุดเลย ยิ่งตอนเขาขยี้คำว่า หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่ หนูร้องตรงนี้ให้พี่แตนฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหมลูก
ไม่ผิดหวังเลยกับต้นข้าวในการร้องเพลงนี้คือ น้องร้องได้ไหลลื่นสุดๆ ไม่มีสะดุดเลย ยิ่งตอนเขาขยี้คำว่า หวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบชั้นที่หนูร้องตรงนี้ให้พี่แตนฟังอีกรอบนึงไหมลูกเรียนจบชั้นน่ะ
หวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา
เรียนจบชั้น กี่ครั้งชั้น
อะไรอะไรครับ นี่คือมาเรียนกับเด็กเหรอครับ
สี่ห้า
อะไรอะไรครับ
เรียนจบชั้น กี่คำห้าห้าคือแบบมหากินสปาย คือเราทึ่ง
คือแบบเราทึ่งที่เขาเสริม
เออเออ
เสริมเข้าไปนอกนอกเหนือจากต้นฉบับแล้วนี่มันมีความไพเราะในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่แบบ
มีลูกเล่นของตัวเอง
พี่เขาเสริมเข้าไปนอกเหนือจากต้นฉบับแล้ว เฮ้ย มันมีความไพเราะในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบ เฮ้ย มันทึ่งมากอะ่ะ บอกเลยว่า แมตช์เนี้ยสูสี และเป็นคู่ที่ตัดสินยากมาก
แมตช์เนี้ยสูสีและเป็นคู่ที่ตัดสินยากมากหนูขอลาออกค่ะอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งมาสามตอนเองเพิ่งมาสามตอนเองจะลาไปไหนล่ะ
หนูขอลาออกค่ะอันนี้ พิธีกรถึงกับเบรก <laughs> และส่งต่อไปที่ครูสลาคุณวุฒิครับ วันนี้ต้นข้าวทำให้ครูได้ฟังสาวบ้านนอกจากเมืองกาญจน์ มันชัดเจนที่สุดก็คือคำว่า อยู่เมืองสวรรค์ หนูร้องคำว่าอยู่เป็นสำเนียงเมืองกาญจน์ ร้องให้ฟังสิลูก ตรงนี้ลูกอยู่ เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเขาร้องเพลงนี้ แล้วมันเป็นเหนือเลย มันเป็นลายเซ็นของหนูโดยไม่ได้ตั้งใจเลยลูก ภาพรวมร้องได้ดี จุดอ่อนก็คือนั่นแหละ เป็นเพลงที่ท่องใหม่และมาใช้งานครั้งแรก มันจะมีความระวังอยู่ ความระวังตรงนั้นแม้จะทำได้ดี แต่มีความว่าไม่สุด เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ในบางครั้งบางคำ ตรงกันข้ามกับน้องเพลง น้องเพลงมาเต็มที่ทุกที่เลย แต่มีจุดอ่อนบ้างเล็กน้อย มันก็เลยสูสีกันมากเลย คุณผู้ชมครับ นี่คือที่มาของคำว่าช็อกคำว่าขอลาออกของพี่ตั๊กแตนในวันนั้น มันคือสุดยอดคำชมที่แปลว่า หนูเก่งเกินไปแล้วลูก ครูสลาเองก็ยังชื่นชมลายเซ็นหรือสำเนียงเหน่อเมืองกาญจน์ ที่ครูบอกว่ามันเป็นลายเซ็นของหนูโดยไม่ได้ตั้งใจเลยลูก And that's right คุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชม นั่นคือหนึ่งในโมเมนต์ที่ทำให้เด็กผู้หญิงคนนี้ กลายเป็นตำนานของรายการ น้องต้นข้าว สุปรียา แชมป์ 68 สมัย ผู้เดินทางผ่านบทเพลงมาแล้ว 68 เพลงในการประกวด เด็กอายุ 12 ปี ที่เราเฝ้าดูเธอมา ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวขึ้นมา ในฐานะผู้ท้าดวล และจนถึงวินาทีสุดท้าย ที่เธอ ในทางตรงกันข้ามไม่ได้ไปต่อ สิ้นสุดแชมป์ที่ 68 สมัย เสียงปรบมือได้ดังกระหึ่มขึ้นทั้งห้องส่ง คุณผู้ชมครับ นั่นไม่ใช่เสียงปรบมือที่แสดงความยินดีกับผู้ชนะเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเสียงปรบมือนับล้าน ที่ทุกคนพร้อมใจกันมอบให้ เพื่อโอบกอดเด็กผู้หญิงคนนี้ครับ เพื่อให้รู้ว่าในวันที่เธอพ่ายแพ้ เธอไม่ได้ยืนอยู่อย่างลำพังครับ เพลงสุดท้ายในฐานะแชมป์ของเธอ คือเพลงหนูไม่รู้ ใช่ครับ เธอยอมรับว่าเธอมีสะดุดและหลงเนื้อร้อง แต่สิ่งที่คนทั้งประเทศได้เห็นในวันนั้น มันไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เราเห็นสติของเด็กอายุ 12 ที่ตั้งหลัก แล้วร้องเพลงต่อไปจนจบอย่างสง่างามที่สุด เราเห็นหัวใจของนักร้องตัวน้อยที่ยืนหยัดอย่างมั่นคง ต่อหน้าความกดดันที่ใหญ่กว่าตัวเองหลายเท่า หลังเพลงจบ คณะกรรมการได้มอบบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่ง ครูสลาได้ชี้เห็นถึงจุดที่พลาด แต่ครูก็ได้ย้ำในสิ่งสำคัญว่า การเก็บสติได้แล้วกลับเข้าสู่บทเพลง นี่ต่างหากคือหัวใจของความเป็นนักร้อง แฟนคลับทุกคนขอบคุณมากๆ ขอบคุณสำหรับ 68 เพลงที่พาหนูต้นข้าว และพาพวกเราทุกคนเติบโตไปด้วยกัน ถ้าวันนั้นหนูถามว่าต่อไปควรจะทำยังไง พี่บ่าวโจ้ขอตอบจากใจจริงว่า ร้องเพลงต่อไป และร้องตลอดไปเถอะนะ น้องต้นข้าว ร้องกล่อมโลก ร้องสร้างรอยยิ้ม ส่งพลังเพื่อเป็นข้อพิสูจน์ให้ใครทุกคนเห็นว่าหนูเก่งแค่ไหน ร้องเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทุกคนที่กำลังต่อสู้อยู่ตอนนี้ว่า ความจริงใจมีพลังมากกว่าความสมบูรณ์แบบ ร้องให้ทุกทำนองเป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูของคนที่กำลังท้อว่า ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่มันเป็นยังไง ร้องให้เสียงของหนูเป็นเพื่อนของคนที่รู้สึกโดดเดี่ยว และเป็นความหวังของคนที่ยังไม่กล้าที่จะฝัน จนกระทั่งหนูในอนาคตได้หันกลับมามองตัวเองในวันนี้ แล้วพูดด้วยความภูมิใจที่สุดว่า ดีแล้ว ดีจริงๆ ที่วันนั้นฉันเลือกที่จะร้องเพลงต่อไป และการร้องเพลงต่อไปของเธอก็กำลังสร้างเรื่องจริงแล้วครับคุณผู้ชม และตอนนี้เด็ก 13 ปีคนนี้ เธอกำลังสร้างประวัติศาสตร์ เป็นศิลปินหน้าใหม่ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่ที่สุดแห่งปี ไทยรัฐอวอร์ด 2025 อย่าลืมนะครับ คลิกเข้าไปโหวตให้ต้นข้าวนะครับ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ไทยรัฐโพล เข้าไปที่สาขาลูกทุ่งหมอลำ แล้วพิมพ์ครับ พิมพ์ ต้นข้าว สุปรียา หรือต้นข้าว สุปรียา ตาอุดม พิมพ์ แล้วกดส่ง เวลาเหลือน้อยมากแล้วนะครับ เส้นลายสิ้นสุดคือวันที่ 29 ตุลาคมนี้ เวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ครอบครัวแฟนคลับบ้านที่อบอุ่นของต้นข้าวที่น่ารักครับ เรารักแบบสร้างสรรค์ครับ เราไม่ด้อยค่าใคร เราไม่ดราม่า เรามีหน้าที่สนับสนุนผลักดันเพชรเม็ดงามของเราให้ส่องสว่างที่สุดครับ รางวัลมันอาจจะอยู่แค่ปีเดียว แต่ประวัติศาสตร์ที่เรากำลังร่วมสร้างนี้ มันจะอยู่ตลอดไปครับ ผมบ่าวโจ้ดีไซน์ ภาคภูมิใจที่สุดที่ได้เล่าข่าวเรื่องราวของเด็กคนนี้ สำหรับวันนี้บ่าวโจ้ สวัสดีครับ